ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครับวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้คุณครูสายุทธก็ จะขอต่อเนื่องนะครับ จากชั่วโมงที่แล้ว นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องของ การเล่นกีฬาพื้นฐาน <coughs> นะครับ การเล่นกีฬาพื้นฐานนะครับ ซึ่งมันก็มีตัวชี้วัดอยู่นะครับ อยู่ด้วยกัน 3 ตัวชี้วัดนะครับในหน่วยนี้นะครับ ตัวชี้วัดแรกก็คือการเล่นกีฬาพื้นฐานอย่างน้อย 1 ชนิด นะครับ 2 ออกกำลังกายเล่นเกม และกีฬาที่ตนเองชอบ และมีความสามารถในการวิเคราะห์ผลพัฒนาการของตนเอง ตามตัวอย่าง และแบบปฏิบัติของผู้อื่นนะครับ 3 ปฏิบัติตามกฎกติกาการเล่นกีฬาพื้นฐานตามชนิดกีฬาที่เราเล่น นะครับ ซึ่งในหน่วยเนี้ยในช่วงที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของ กีฬา ห่วงข้ามตะข่าย นะครับ ในห่วงข้ามตะข่ายนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของกีฬาแชร์บอล นะครับ กีฬาแชร์บอล กีฬาแชร์บอลครับเป็นกีฬาประเภททีม ที่เป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงนะครับ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และฝึกให้เป็นคนมีน้ำใจนะครับ ซึ่งการเล่นกีฬาทุกชนิดนี้ครับ เราก็ต้องรู้ จากความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ เราไม่สามารถที่จะเล่นคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีทีมนะครับ เมื่อเรามีทีมก็ ความสามัคคีก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ อุปกรณ์การเล่นแล้วก็สนาม นะครับ อย่างแรกครับ อุปกรณ์การเล่นนะครับ ได้แก่ลูกบอล นะครับ ลูกแชร์บอลนะครับ ตะกร้า เอาไว้รับลูกบอล แล้วก็เก้าอี้นะครับสำหรับผู้ที่ถือตะกร้านะครับ ต้องไปยืนอยู่บนเก้าอี้นะครับ เพื่อที่จะรับลูกบอลจากฝ่ายเรานะครับ 2 สนาม สนามมีความกว้าง 16 เมตร ยาว 32 เมตร สนามแบ่งเป็น 2 ส่วนเท่าๆกันครับ โดยจะมีเส้นแบ่งนะครับเรียกว่าเส้นแบ่งแดน นะครับ ก็เปลี่ยนไปตามเหมาะสมนะครับ ขนาดสนามก็เปลี่ยนไปตามเหมาะสม ซึ่งบางทีพื้นที่เราไม่เอื้ออำนวย ก็ อาจจะมี ขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่นี่คือขนาดมาตรฐาน ที่จุดกึ่งกลางของเส้นแบ่งแดนนะครับ จะเขียนเป็นวงกลม รัศมีก็ประมาณ1เมตร80นะครับ เมตร80นะครับ ที่จุดกึ่งกลางของเส้นนะครับทั้งสองด้านก็จะเขียนวงกลมรัศมีไว้ที่3 เมตรนะครับ ซึ่งเรียกว่าเขตผู้ ป้องกันตะกร้านะครับ ก็คือมีฝ่ายที่ ไม่ให้เราโยนเข้าตะกร้าของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ป้องกันตะกร้าตรงนั้นก็จะอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ อันนี้ดูนะครับ ตามที่เห็นนะครับ3เส้นโทษนะครับ ก็ถัดจาก จุดกึ่งกลางเส้นนะครับ หลังเข้าไปในสนามประมาณ8 เมตร นะครับ ลากเส้นให้ขนานกับเส้น หลังยาวประมาณ50 เซนติเมตรนะครับ เส้นทุกเส้นที่กว้างนะครับ ก็กว้างประมาณ5 เซนติเมตรและเป็นส่วนหนึ่งของเขตนั้นๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือเส้นกีฬา นะครับ สนามกีฬาแชร์บอลนะครับ ก็จะมีสนามครับกว้าง ยาว 32 เมตร กว้าง 16 เมตรนะครับ แล้วก็จะมี เส้น ที่เรียกว่าเส้นผู้รักษาประตูนะครับ เส้นเขตผู้ป้องกันตะกร้านะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับ ส่วนสีฟ้าๆนี่คือ เก้าอี้นะครับ ก็จะมีคนถือตะกร้าอยู่ข้างบนนะครับ หลังจากนั้นครับเส้นโทษก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง แนวนี้ <coughs> แล้วก็มีจุดกึ่งกลางนะครับ ก็รัศมี1 เมตร 80นะครับ ต่อไปครับกฎกติกาการเล่นนะครับ ผู้เล่นต้องปฏิบัติตามกติกาโดยทั่วไปดังนี้นะครับ 1. ห้ามใช้เท้าเล่นลูกบอล 2. ห้ามเล่นด้วยความรุนแรง 3. ห้ามครอบครองลูกบอลไว้นานเกิน 3 วินาที 4. ห้ามเดินหรือวิ่งในขณะที่ลูกบอลอยู่ในมือ 5. ห้ามปัดลูกบอลที่อยู่ในมือของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็ กฎกติกานะครับ ในกีฬาแชร์บอลครับห้ามใช้เท้านะครับ เพราะกีฬาแชร์ นะครับ แชร์บอล นะครับ แชร์ก็คือเก้าอี้บอลนะครับ เราใช้มือนะครับ ในการที่จะรับส่งแล้วก็ ชูตให้ลงตะกร้า ห้ามเล่นด้วยความรุนแรงครับ แน่นอนครับ ทุกกีฬานะครับ ห้ามเล่นด้วยความรุนแรง อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ จากฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายของเราได้ ห้ามครอบครองลูกบอลไว้เกิน 3 วินาทีนะครับ เมื่อเราได้ลูกบอลแล้วนะครับ เราต้องปล่อยลูกบอล ก่อน 3 วินาทีนะครับ แล้วเมื่อเราได้ลูกบอลเนี่ย เราต้องอยู่กับที่ นะครับ ห้ามเดินหรือวิ่งนะครับ ในขณะที่มีบอลอยู่ในมือนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่ว่าเท้าใดเท้าหนึ่งต้องอยู่กับที่นะครับ ต่อไปคือห้ามปัดลูกบอลที่อยู่ในมือของอีกฝ่ายนะครับ เมื่อ ลูกบอลอยู่ในมืออีกฝ่ายเนี่ยเราห้ามปัดลูกบอลที่อยู่ในมือเขานะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดการฟาวล์ได้ นะครับ แต่เราสามารถที่จะปัดเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโยนลูกบอลออกมาจากมือแล้ว เราก็สามารถกระโดดปัดได้ทันทีนะครับ ห้ามใช้มือเขี่ยลูกบอลไปตามพื้นเกิน1ครั้งนะครับ สมมุติว่าเราล้มๆหลุดรับบอลปุ๊บล้ม อยู่นะครับ เราก็เอามือปัดไปแล้วก็ คลานไปปัดอีกห้ามนะครับ เราไม่สามารถที่จะ เขี่ยลูกบอลไปกับพื้นนะครับกลิ้งลูกบอลไปกับพื้นได้เกิน1ครั้งนะครับนั้นเกิดการฟาวล์ ห้ามผู้ป้องกันประตูสัมผัสเก้าอี้ของผู้ถือตะกร้านะครับผู้ที่ป้องกันนะครับที่อยู่ในฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรานะครับเขาจะป้องกันไม่ให้เราโยนเข้าตะกร้าของเราห้ามไปสัมผัสเก้าอี้ นะครับของผู้ที่ถือตะกร้านะครับก็อย่างแรกเลยถ้าเกิดไปสัมผัสเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้อาจจะล้มนะครับทำให้ผู้ที่ถือตะกร้าเนี่ยเกิดบาดเจ็บได้นะครับเขาจึงห้าม ดังนั้นครับห้ามเลี้ยงหรือทุ่มลูกบอลลงพื้นสนามแล้วรับอีกนะครับ อันนี้ เหมือนว่าเรา กระดอนพื้นนะครับเอาบอลกระดอนพื้นเหมือนกีฬา บาสเกตบอลไม่ได้นะครับเมื่อเราถือแล้วเราจะ ทุ่มลูกบอลลงพื้นตุ๊บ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 ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการฟาวล์ ห้ามส่งลูกบอลให้ผู้เล่นฝ่ายเดียวกัน โดยที่มือของผู้ส่งยังจับลูกบอลอยู่ ก็คือ ห้ามส่งมือต่อมือนะครับยื่นไปให้เพื่อนนะครับยื่นไปนะครับยื่นมือไปให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนรับบอลกับมือเราเนี่ยไม่ได้นะครับต้องโยนนะครับต้องส่งอย่างเดียว ผู้ป้องกันตะกร้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตผู้ป้องกันตะกร้านะครับในแต่ละฝ่ายนะครับก็จะมีผู้ที่ป้องกันตะกร้า นะครับก็อยู่ในเขต3 เมตรนั้นครับในเขตนั้นนะครับก็ เขาก็อยู่ในเขตนั้นอย่างเดียวเลยป้องกันตะกร้าในเขตนั้นคนอื่นห้ามเข้าไปนะครับ ต่อไปครับผู้เล่นครับผู้เล่นมี2ฝ่ายฝ่ายละ12คนนะครับเป็นผู้เล่นที่อยู่ในสนาม7คนแล้วก็ตัวสำรองอีก5คนรวมเป็น12คนนะครับและแต่ละฝ่ายก็จะมีผู้ถือตะกร้า1คน นะครับถือตะกร้าแล้วก็ผู้เล่นในสนาม5คน และผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ในเขตป้องกันตะกร้าอีก1คนนะครับผู้เล่นป้องกันตะกร้านี้ก็สามารถออกมาร่วมเล่นในสนามได้แต่คนอื่นห้ามเข้ายกเว้นผู้ป้องกันตะกร้านะครับก็จะเข้าในเขตป้องกันนั้นได้นะครับกล่าวคือครับผู้เล่นในสนามใน5คน นะครับแล้วก็ คนถือตะกร้า1คนนะครับเป็น6แล้วก็ผู้ที่ป้องกันตะกร้าอีก1คนเป็น7นะครับในแต่ละฝ่ายนะครับ ต่อมาครับวิธีการเล่นครับให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับทำการเสี่ยงเพื่อเลือกแดนและเข้าประจำที่ฝ่ายละ1คนนะครับเข้ามายืนในวงกลมแล้วก็ ผู้ตัดสินก็จะโยนลูกบอลขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยแย่งลูกบอลกันนะครับแล้วเมื่อฝ่ายไหนได้ก็ เป็นการส่งลูกบอลเพื่อที่จะไปทำคะแนนในตะกร้าของเรานะครับ การนับคะแนนนะครับอย่างแรกครับประตูที่ทำได้จากการโยนลูกบอลลงตะกร้านะครับ จะเป็น2คะแนนนะครับเมื่อเราชุดอยู่นอกเส้นนะครับป้องกันตะกร้าเราชุดปุ๊บลูกเข้าปั๊บเลยนับ2คะแนนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไล่ลูกจุดโทษนะครับโยนปุ๊บเข้าได้อีก1คะแนนนะครับเป็นการนับคะแนนก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับถ้าโยนจากเส้นข้างนอกเข้าไปเป็น2คะแนนแต่ถ้าเกิดเป็นลูกจุดโทษ1คะแนน ฝ่ายที่ได้คะแนนมากกว่านะครับจะเป็นฝ่ายชนะ เวลาในการแข่งขันก็จะแบ่งออกเป็น2ครึ่งนะครับครึ่งละประมาณ20นาทีแล้วก็มีพักระหว่างครึ่งคือ5นาที นะครับเวลาก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับเมื่อพักแล้วก็ เริ่มแข่งขันกันในครึ่งเวลาหลังต่อไปนะครับและถ้าเกิดว่ามีการเสมอกันก็อาจจะมีการเพิ่มเวลาพิเศษนะครับในแต่ละช่วงนะครับแต่เราเพิ่ม ได้เวลาไม่เกิน2ครั้งนะครับครั้งละ1นาที เมื่อผลออกมาเสมอกันอีกนะครับก็เพิ่มอีกช่วงละ5นาทีนะครับจนกว่าจะมีผล แพ้ชนะนะครับหรือว่ามันเสมอกันแล้ว ต่อเวลาก็แล้วนะครับยังมีการเสมอกันอีกนะครับก็อาจจะมีการตกลงกันเป็นอย่างอื่นนะครับจับฉลาก นะครับโยนเหรียญหรือชุดจุดโทษก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับดังนั้นครับการขอเวลานอกในเวลาเพิ่มพิเศษนะครับได้ช่วงละ1ครั้ง ทีมใดที่มาแข่งขันช้ากว่ากำหนดเกิน15นาทีก็จะถูกปรับแพ้ไป นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ กีฬาแชร์บอลเบื้องต้นนะครับในวันนี้ก็เอาเนื้อหาแค่นี้พอนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับคุณครูก็ให้นักเรียนนะครับ วาดภาพสนามแชร์บอลนะครับที่ครูบอกเมื่อกี้ครับสนามแชร์บอล นะครับว่ามีลักษณะกว้างยาวอย่างไรนะครับดูในสไลด์ได้นะครับตรงนี้ครับสนามแชร์บอลที่ครูให้วาดนะครับก็นักเรียนก็ดูนะครับแล้วก็ทำการวาด นะครับแล้วก็ อย่าลืมส่งมาในช่องทางของเรานะครับวาดเสร็จก็ส่งมานะครับแล้วก็อย่าลืมสร้างอัลบั้มไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอบคุณนักเรียนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ